พาพี่น้องมาเลาะ ทงพี่น้องวันนี้ บรรยากาศดีดีค่ะ ตอนค่ำๆเนาะตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มพี่น้อง อันนี้เป็นไร่องุ่นของชาวนาสวิตเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ บรรยากาศสุดยอดพาน้องนีน่ามาย่างพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องนำ ฟังผุนเป็นข้าวบาเล่ที่เพิ่นเก็บเกี่ยวไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะ บรรยากาศดีอีหลีค่ะวันนี้ เอามาย่างเล่นกับน้องนีน่ากันค่ะ เบิ่งไร่องุ่นกันกำลังสิเป็นหน่วย เอาให้พี่น้องเบิ่งเป็นเป็นองุ่นที่เพิ่นใส่เฮ็ดไวน์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ นี่เป็นหน่วย นี่ปลูกเป็นแถวๆเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องจ้านี่ก็เป็นลูกพีชที่ชาวนาเพิ่นเก็บแล้วเนาะเบิ่งค่ะ นี่ เขาเจ้าเก็บผลผลิตไปแล้วนะคะ แต่ว่า ลูกมัน หล่นเต็มต้นหลายหลายเด้อเขาเจ้าเอาบ่เบิดพี่น้องลูกใดที่มันซ้ำเขาเจ้าก็บ่เอา แต่ว่ายังกินได้อยู่เด้พี่น้องเบิ่งลูกนี่ สวยเพียงแต่ว่ามันซ้ำซื่อๆอุ้ยลูกนี่เน่า เบิ่งพี่น้อง นี่ แค่มันช้ำนะคะก็บ่เอา ใส่เบิ่งลูกนี่เออลูกนี่ก็ยังดีๆอยู่ นี่ค่ะ นี่สวยๆเลย เดี๋ยวมื้อนี้มาดามแจ๋วสิเก็บในจักหน่อยพี่น้อง เก็บของฟรีอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง เบิ่งหุ่นวันนี้บ่เอา เฮาก็เลือกเอาลูกงามๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ลูกนี้เน่าก็บ่เอา เอาแต่ลูกสวยๆพี่น้องเบิ่งเนี่ย กินได้เด้พี่น้องเด้อ นี่บ่แม่นต้น น้อยๆเด้พี่น้องนี่เขาไปเป็นแถวนี่แถวแม่นเบิดอะโลดนี่ อือฮึ พี่น้องจ๋าบ่แม่นข่อยบ่มีกินเด้อแต่ว่าข่อย <laughs> อย่าด่ามาว่าข่อยเก็บของกินนี่แต่ว่าข่อยนั่นอันออนซอนพี่น้องข่อยสะออนข่อยข่อยเป็นคนรุ่นเก่าที่แบบว่าบ่เก็บบ่บ่ถิ้มของหั้นนะพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง บ่ถิ้มของแล้วก็เสียดายของหั้นนะพี่น้องเบิ่ง อันนี้ต้นมันแต่ว่าลูกมันเขาเจ้าเก็บไปแล้วมันก็เลยลูกมัน ที่มันเหลือโลนอยู่ข้างล่างนี่หลายค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งคั่นน่ะ แต่ว่าเก็บได้เด้อค่ะเขาเจ้าว่าให้เก็บได้พี่น้องบ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อ นี่ เต็มไปเบิด นี่ค่ะเต็มต้นไปเบิดเฮาก็เลือกเอาลูกดีๆพี่น้องจ๋า เนาะลูกดีๆมัน ลูกเน่าๆเฮาก็บ่เอาค่ะ เห็นบ่คะเต็มต้นไปเบิด เบิ่งแน่พี่น้องนี่ลูกนึงนี่ลูกนึง ดีๆทั้งนั้นอยู่น่ะ เขาเจ้าคือบ่เอาเนาะมันคัดเกรดบ่ได้คือว่าหั่นล่ะเนาะ นี่เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ลูกนี้อีกโอ้ลูกนี้อ่อน นี่ นี่พี่น้องดีๆอยู่เด้บ่แม่นบ่แม่นบ่ดีเด้ นี่โอ้ยลูกนี้เน่า <laughs> ลูกนี้ก็เน่าแต่ว่ามันก็มีลูกดีหลายอยู่พี่น้องพุ่นน่ะทางพุ่นก็หลาย เฮาก็สิเอาเด้อบัดตานี้จักหน่อยนี่พี่น้องเบิ่งแหน่ลูกก็ยังดีๆอยู่เด้ ยังแข็งๆนำพร้อมเขาเจ้าบ่เอาสงสัยเกรดหน่วยมันบ่ได้เนาะ เอาเฮาสิเก็บเด้อพี่น้องเด้อบักหลายเข้าไปทางใต้ต้นเบิ่งนี่ค่ะเบิ่งพี่น้องมีแต่หน่วยงามๆเลือกเอาลูกงามๆมันเนาะ ใส่เบิ่งโอ้ยมันบ่ได้เน่าเด้พี่น้อง มันยังดีๆอยู่มาดามแจ๋วก็บ่เข้าใจคือกันว่าเขาเจ้า บ่เอาเป็นหยังคือบ่เอาเนาะ แต่ว่าขออนุญาตเขาเจ้าเลยเด้อพี่น้องเด้อเก็บได้ว่าซั่นว่าพะนะ เต็มเข้าไปเบิดพุ่นน่ะ หลายค่ะเป็นเป็นแปลงเป็นแปลงเข้าไปแม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจ้าบรรยากาศโอ้ยยามมื้อแลงตอนสองทุ่มอากาศดีอยู่ที่ประมาณยี่สิบอ่า ยี่สิบสององศาเบิ่งแหน่พี่น้อง ความสวยความงามของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ อันนี้เป็นธง ธงเอ่อทานตะวันพี่น้องค่ะกำลังสวยเลย นี่หันหน้ามาทางมาดามแจ๋วพอดีเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง เมื่อกี้แลน้ำมาดาม มาดามแจ๋วแลน้ำน้องนี่นะ เลยเศร้าว่าสันเบิ่งพี่น้อง คุณหนู น้องนี่นาไปฮอดบองพูนแล้วค่ะ เอาเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง บรรยากาศสุดยอด เมื่อกี้น้องนี่นา จับหนูได้ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ยเนาะ น้องนี่นาเคยหากินอยู่ทั้งทงทั้งท่าเนาะว่าเพิ่นก็บ่ได้ ค่ะพี่น้องโอ้สวยเอาความสวยมาฝากกันเด้อค่ะเด้อ ตอนสองทุ่มพี่น้องจ้าเบิ่งธง ธงดอกหญ้างามๆเลยค่ะ บรรยากาศดีอีหลีพี่น้องโอ้ยเย็นๆก้อยมักหลายไร่ข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อค่ะ หม้องนี้เป็นไร่บักอันสาลี่พี่น้องแต่ว่าสาลี่อยู่นี่เขาเจ้าปลูกไว้ขาย
Viens faire le huit cents mètres.
เก็บ ขายเก็บกินแล้วก็ เอาไปเฮ็ดอันแอลกอฮอล์น้ำหอมเด้อพี่น้องเด้อมันมีแอลกอฮอล์เขาเอิ้นว่า le poids นะคะพี่น้องวิลเลียมมินอะบิโคตินอิหยังซี้เขาเจ้าก็สิเฮ็ดกับอัน เขาเจ้าสิเฮ็ดกับผลไม้ชนิดนี้กับสาลี่นี่ล่ะพี่น้องโอ้อย่างดกพี่น้องจ้า นี่ค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้ อันนี้อยู่สวนชาวนาสวิตเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นสวนมาดามแจ๋วเด้อค่ะ สวนชาวนาสวิตค่ะ มาดามแจ๋วเข้ามาอ่า พาน้องนีน่ามาย่างแล้วก็เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำพร้อมโอ้เบิ่งพี่น้องสุดยอดความดกเนาะผลไม้เขาเจ้า นี่ค่ะ ดกอีหลีสาลี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ
Le
อันนี้ก็เป็นสวนแอปเปิลเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งความดกของเขาเจ้าห้องห้องอันห้องบักแอปเปิลเนาะ ดกเต็มเลยพี่น้องอันนี้เขาเจ้าปลูกเด้อพี่น้องบ่แม่นแอปเปิลป่าเด้ อ่า นี่ค่ะ ลูกน้อยๆมันก็หล่นเต็มพื้นไปเบิดค่ะ เจ้าก็สิปลูกเป็นแถวเรียงเข้าไปแบบนี้แหละค่ะพี่น้องเบิ่งเต็มเลยค่ะ นี่เป็นเกษตรกร เป็นชาวนาสวิตชาวสวนสวิตเนาะค่ะเนาะเอามาฝากพี่น้องเอามาให้เบิ่งกันค่ะ ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกินคนสวิตเนาะชาวสวนชาวไร่เขาเจ้าก็จะปลูก ปลูกผลไม้ขายพี่น้องปลูกผลไม้ ปลูกกันข้าวบาเล่เนาะปลูกข้าวโพดสำหรับอาหารสัตว์อีหยังประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ค่ะ นี่เป็นทิวแถวเข้าไปแบบนี้ค่ะสะออนบักสาลีเขาเจ้าพี่น้องเบิ่งนี่หน่วยหวานหน่วยแซ่บอืมแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าสิบ่เฮ็ดอืมเป็นอันบ่กินสดอะนะเฮ็ดเป็นแอลกอฮอล์พวกนี้ แต่ว่ากินสดก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่อีกประมาณจักเดือนหนึ่งเขาเจ้าก็สิเก็บขายแล้วพี่น้องอือฮึเวลาเก็บเขาเจ้าก็สิจ้างคนต่างประเทศเด้อพี่น้องมาเก็บผลไม้พวกนี้เนาะเพราะว่าค่าแรงมันถูกคนของคนสวิตเขาเจ้าก็สิบ่ค่อยมีคนอ่าจ้างคนสวิตเพราะว่าค่าแรงแพงพี่น้องเบิ่งสวนเขาเจ้า งามงามพี่น้อง เป็นปลูกเป็นแถวไปสาลีอีกชนิดหนึ่งพี่น้องเนาะสีก็สิบ่คือกันเด้พี่น้อง มีสีเขียวกับสีเอ่อออกม่วงๆแหน่จักหน่อยพี่น้องเบิ่งความดกของเพิ่นก็สุดยอดอีหลีพี่น้องจ้าหลายคักค่ะพี่น้องเบิ่งสุดยอดสุดยอดความดกมึงนี่เขาเจ้าก็สิปลูกเป็นแถวไปโอ้สุดยอด พี่น้องผักคะน้าข่อยก็ขึ้นแล้วเด้อนี่ นี่เดี๋ยวก็ได้เก็บผักคะน้าแล้วพี่น้องขึ้นไปเต็มทุ่งเลยค่ะ อันนี้เขาเจ้าบ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องมันขึ้นเองเด้ในมันโหล่นลงเบิ่งแน่นี่ถ้ามีฝนตกมานี่เก็บก่อนฤดูกาลอีกพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ต้นคะน้าคักๆล่ะพี่น้องเต็มเลยค่ะโอ้ยพี่น้องต้นใหญ่ๆเก็บได้แล้วนี่มันก็สิมีต้นใหญ่ต้นน้อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นต้นคะน้าน้อยกำลังขึ้นพี่น้องทำนี่เก็บไปพัดได้แล้วโอ้ยค่ำๆก็มาเก็บได้แล้วพี่น้องขอให้ฝนตกมาอีกหน่อยนึงพี่น้องขึ้นเต็มแล้วค่ะนี่นี่เบี้ยมันได้พี่น้องนี่เต็มทุ่งเลยค่ะขึ้นเองได้อพี่น้องเด้อขึ้นในให้ในเหียค่ะอุ้ยพี่น้องกำลังขึ้นหลายเลยบัดนี้อันนี้เก็บไปพัดได้แล้วค่ะต้นน้อยๆจังซี่นี่อ๋อเก็บเป็นต้นเนาะสิรอหยังโอ้ยฝนคือบ่ตกลงมาแน่เนาะตกลงมาใส่ให้ข่อยเก็บแน่นี่มีของกินฟรีอีกแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งต้นเพิ่นใหญ่อยู่เด้พี่น้องใหญ่แล้วค่ะซ้ำนี่ก็พัดได้แล้วค่ะอืมนี่เห็นบ่คะน้ำเจ้าสิเก็บเอาไปไปลวกกับแจ่วเด้อนี่เด้อ ซ้ำนี่ล่ะโอ้ต้นน้อยๆอยู่ค่ะพี่น้องจ้าก็เป็นชีวิตอยู่ต่างแดนของพวกเฮาเนาะค่ะมื้อวันหยุดก็ออกมาเลาะทุ่งเลาะทาค่ะมื้อนี้เห็นบรรยากาศมันสวยท้องฟ้ามันงามตอนสองทุ่มเนาะบ่ทันได้มืดปานใดก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าค่ะมื้อนี้มาดามแจ๋วก็มาเลาะทุ่งนี่ล่ะพี่น้องเลาะทุ่งข้างๆบ้านบ่ไปไสไกลดอกพี่น้องเลาะอยู่แถวนี้ล่ะออกกำลังกายไปในตัวเนาะเอาฝากคลิปไว้แน่เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้มาดามแจ๋วกับน้องนีน่าแน่เนาะค่ะเนาะจังใดก็เอ่อฝากกดติดตามให้แน่ผู้ใดเข้ามาชมคลิปก็ได้อันนี้เป็นบรรยากาศท้องทุ่งของทุ่งเจนีวาเด้อพี่น้องเด้อค่ะฝากไว้แน่เนาะเอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วลาไปก่อนเอาท้องฟ้างามๆมาฝากกันค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง